คุณแม่เนี่ยเขื่อนเจอหลายคนที่ชอบ เขารู้สึก powerful มีคนเรียกเขาคุณแม่เขารู้สึกว่าเขาทรงพลังเขา มีจุดยืนในที่ที่หนึ่งบางคนก็ไม่ชอบคุณแม่อย่ามาเรียกฉันคุณแม่บางคนออกตัวเลยว่าเรียกฉันว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่ามาเรียกฉันว่าคุณแม่ ภาษาและทุกคำต้องมี context หลายๆ ครั้งภาษาเวลาเติบโตมันก็จะเปลี่ยนไปแต่ละรุ่น gen baby boomer gen เรา Gen Z หลายๆ gen เนี่ยภาษาก็มีการลื่นไหลนะครับไม่มีคำไหนที่อยู่คงกระพันเหมือนเดิมตลอดเพราะเราต้องกลับมาที่แนวคิดก่อนว่าภาษาเป็นอะไรที่เปลี่ยนไปบ่อยภาษาจำเป็นต้องมี context แล้วก็มาดูกันว่าวันนี้มีคำไหนที่เราอธิบายได้แล้วก็ไม่ได้มา คำนี้ก็เป็นคำที่ เป็นติดตลกกันมาบ่อยนะครับโดยหน้าที่เขื่อนเนี่ยเป็นคนที่จะค่อนข้างใช้เหตุผลหลักการอธิบายอะไรค่อนข้างเชิงลึกนิดนึงอยู่แล้วบางทีก็งานวิจัยงาน research แต่ว่าคำว่าสายเหลืองเนี่ยเขื่อนรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายอะเราแค่ใช้ความเป็นมนุษย์แล้วก็มี empathy อะค่ะ การเปรียบเทียบมนุษย์คนคนหนึ่งให้เป็นปัจเจกเหลือว่าเป็นอุจจาระ มันไม่ตลก แค่นั้นเลยครับเขื่อนรู้สึกว่ามัน แค่ใจกว้างแล้วก็ใช้ empathy ความเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับไม่ต้องเปลี่ยนคำนี้แล้วก็ไม่ต้องใช้คำนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ตลกสำหรับเขื่อนรู้สึกว่า simple มากเลย คำว่าคุณแม่ก็น่าสนใจนะเพราะคำว่าคุณแม่เนี่ยเหมือนเดิมมันต้องมี context มันไม่มีคำว่า โอ้ยคำนี้แบบผิดไปเลยคำนี้ถูกไปเลยคำว่าคุณแม่เนี่ยเขื่อนเจอหลายคนที่ชอบ เขารู้สึก powerful มีคนเรียกเขาคุณแม่เขารู้สึกว่าเขาทรงพลังเขา มีจุดยืนในที่ที่หนึ่งบางคนก็ไม่ชอบคุณแม่อย่ามาเรียกฉันคุณแม่บางคนออกตัวเลยว่าเรียกฉันว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่ามาเรียกฉันว่าคุณแม่ก็อยู่ที่ context ว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรแต่ เพราะวันนี้เราคุยกับนักจิตบำบัดเราจะไปให้ลึกกว่านั้นอีกนะครับ สุดท้ายแล้วเวลา เราโดนเรียกคำว่าอะไรอ่ะแล้วเราไม่ชอบอ่ะ เราต้องกลับมาสังเกตว่าความสัมพันธ์ของเรากับคำคำนั้นแปลว่าอะไรเช่นมีคนเดินมาบอกเราแล้วบอกว่าอีตอแหล เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนตอแหลเพราะฉะนั้นคำนี้ ไม่มีผลกับเราแต่ถ้าเกิดมีคนมาว่าเราว่าอีตอแหลแล้วเรารู้สึกเราต้องพิจารณาแล้วว่าว่ะสำหรับเราคำว่าตอแหลแปลว่าอะไรเราเลยรู้สึกเพราะฉะนั้นกลับมาถ้าใครที่โดนเรียกว่าคุณแม่ หรือว่าคุณแม่แล้วแบบรู้สึกไม่โอเคมันโอเคที่จะรู้สึกไม่โอเคแต่ลองกลับมาถามตัวเองว่าทำไมฉันไม่ชอบคำว่าคุณแม่วะหรือว่าตอนเด็กๆเราโดนคนจี้ว่าแบบออกสาวแล้วพอออกสาว การเป็นผู้หญิงการ feminine การเป็นแม่คนมันไม่มีอะไรผิดหรือไม่ดีเลยแปลว่าตอนเด็กๆที่เราจี้เนี่ยจริงๆประเด็นไม่ใช่คำว่าคุณแม่แต่ประเด็นคือความรู้สึกของเราตอนเด็กๆที่เราโดนจี้ก็ลอง reflect กลับมานะครับว่าทำไมความสัมพันธ์ของเรากับคำคำนี้ไม่ดีลองกลับมา recheck กับตัวเองแต่อย่างที่บอกเรามีสิทธิ์ที่จะชอบหรือไม่ชอบครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่รู้สึกว่า old school มากนะ เราไม่ไปถามคนอื่นนี่ว่าชอบ 69 หรือชอบท่าหมา ถูกปะมันเป็น sexual preference หรือ position เรา ทำไมอะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่ควรถาม และเราไม่ควรลดค่ามนุษย์หนึ่งหนึ่งคนไปเหลือแค่เป็นรุกหรือเป็นรับ เพราะสุดท้ายแล้วคืออยากจะบอกนะครับว่าคนคนหนึ่งเกิดมา มันไม่ได้เซตนะว่าเป็นรุกหรือเป็นรับ บางคนชอบที่จะรุก เพราะว่า stimuli ความรู้สึก พอโตมาเริ่มเข้าใจแล้วว่าก็ชอบรับเหมือนกันนี่หว่า ก็เป็นรุกก็ได้รับก็ได้ เพราะฉะนั้น 2 อย่าง เราไม่ควรลดค่าหรือเรียกคนคนหนึ่งเพราะสิ่งที่เขาชอบบนเตียง และอันที่ 2 รุกหรือรับเลยที่เป็นแบบ 100% fix เนี้ยอย่าลืมว่ามันความชอบชื่นชอบทางแบบการมีเซ็กส์มันเปลี่ยนแปลงได้หรือเพิ่มเติมมาตลอดเวลาครับ แบ่งเป็น2ประเด็นเหมือนกันครับคำว่าเป็นอะไรก็ได้ หรือเป็นคนดีก็พอ ถ้าเราฟังดูเผินๆนะมัน เหมือนเป็นคำชมเนาะมันเป็น จริงๆแล้วมันเป็นคำแบบคำกดดันหรือคำดูถูกที่เคลือบน้ำตาล2ประเด็นเลยก็คืออันที่1มันกดดัน การที่ต้องโตมาแล้วอยากเป็นตัวของตัวเองแล้วหายใจไม่ออก เพราะว่าโดนคนต่อว่าอึดอัดตลอดเวลาเนี่ยแล้วมีคนมาบอกว่าเธอลูบหัวลูบไหล่แล้วบอกว่า เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีก็พออ้าวมันกดดันนะมันกดดันที่ว่าโอเคครูต้องทำดีต้องเป็นคนดี อันที่สองคำว่าคนดีคนดีคืออะไรอะคนดีในแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศในแต่ละสถานที่แตกต่างกันหมดคนดีของเขื่อนกับคนดูทางบ้านกับคนที่กำลังสัมภาษณ์เขื่อนอยู่หรือว่าทีมงานอีก10คนข้างหลังก็แตกต่างกันออกไปคำว่าดีเป็นเรื่องปัจเจกเพราะฉะนั้นการที่จะบอกให้คนคนหนึ่ง เป็นอะไรก็ได้เป็นคนดีก็พอมันกดดันและคำว่าคนดีมันมีหลากหลายมากเลยครับเพราะฉะนั้น เก่าแล้ว อูน่าสนใจมาก ถ้าเกิดเป็น LGBTQ+ เป็นพวกผิดเพศมันก็จะ reflect กลับไปว่า heterosexual หรือว่าชายที่ชอบหญิงหญิงที่ชอบชายเป็นถูกเพศถูกไหมมันก็เป็นการตีความไป เราอย่าลืมนะครับว่าเราย้อนกลับไปในอดีต ไกลไกลไกลก่อนที่แบบบริบทสังคมหรือว่าใน culture ต่างๆเนี่ยการที่เพศหลากหลายหรือว่า LGBTQ เนี่ยจริงๆอยู่กับเรามานานนานนานมากแล้วถ้าเกิดเราเปิดประวัติศาสตร์หนังสือ history ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่มีคำว่าผิดแน่นอนเพราะถ้ามีคำว่าผิดมันต้องมีคำว่าถูก We have always been here เราอยู่ตรงนี้มาตลอดครับเพราะฉะนั้นคำว่าผิดเพศมัน เก่ามากๆเลยอันนี้ บาปยังไงอะ เนาะ มันน่าสนใจเนาะมันบาปยังไงเนาะถ้าเกิด ไปในเชิงลึกนะอันนี้จริงๆถ้าเกิดนะไปในเชิงลึกกันเลยจริงๆก็บางศาสนาก็ใช่ก็ชัดเจนเลยว่าบาปแต่เราก็ต้องกลับมาดูอีกว่า ทำไมถึงมันบาปอะเพราะมันก็ลิงก์กลับไปคำถามตะเกียครับคำว่าผิดเพศอะถ้ามันไม่มีผิด หรือถูกหรือคำว่าดีเป็นเรื่องปัจเจกสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่นะครับทุกอย่างมันเป็น layer อะ มันจะบาปได้ยังไงอะถูกไหมเอาถ้าเกิดเรา สมมตินะเป็นคนดีล่ะเป็นคนดี ทำทุกอย่างที่ถูกต้องที่สังคมบอกแต่เป็น LGBTQ ยังบาปอยู่ไหมนึกออกนะมันก็เป็นอีกหนึ่งคำถามครับก็กลับไปที่เป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีก็พอจริงๆมัน เป็นเรื่องที่ กดดันคนมาเยอะเลยนะมันกลายเป็น superhuman อะพอเป็น LGBTQ ปุ๊บรู้สึกว่า จะต้องเก่งจะต้องเป็นคนที่ create หรือแบบเราจะเคยได้ยินประโยคนี้นะว่าแบบคนที่เขาเป็น LGBTQ เขาจะเป็นคนที่แบบเก่งเนาะเขาจะ creative เนาะมันเพิ่มแรงกดดันในการเป็นมนุษย์คนคนหนึ่งและใช้ชีวิตให้มีความหมายของเขาให้ได้มากที่สุดนึกออกไหมครับสุดท้ายแล้วเราเป็นมนุษย์หนึ่งคน เรามีอิสรภาพในการเลือกอยากเป็นสิ่งที่เราเป็นคำว่าเก่งและไม่เก่งของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราก็คงไม่ expect ว่าลิงจะว่ายน้ำเก่งเท่าปลาแล้วเราก็ไม่คิดว่าปลาจะปีนต้นไม้เก่งเท่าลิงถูกไหมเพราะฉะนั้นจะบอกว่า LGBTQ+ ต้องเป็นคนเก่งต้องเป็น superhuman มันเป็นบริบทที่กดดันและเป็นบริบทที่ยังอยู่ในสังคมมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็น heterosexual หรือว่าเป็น LGBTQ ให้รู้เลยว่าอยู่ไปตาม step ของตัวเองอยู่ไม่ต้องไปเก่งตามความเก่งของคนอื่นแค่เป็น step ของตัวเองในจังหวะของตัวเองเวลาของตัวเองและสิ่งที่ตัวเองชอบ That's good for now, yeah. แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่ากดดันตัวเองนะอยากทำอะไรในวัยไหนก็ตามทำตาม step ตัวเองและเวลาของตัวเองเลยนะครับอันนี้พี่เขื่อนฝากด้วยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมติดตาม ELLEMEN ทุกช่องทางเลยวันนี้ไปก่อนนะคนดีบ๊ายบาย